สวัสดีครับเพื่อนๆที่ คอยติดตามผมทางช่อง YouTube นะครับ เกี่ยวกับเรื่องแมคคาเดเมียครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการแปรรูปนะครับ เดี๋ยว ขั้นตอนวิธีการเป็นอย่างไร ซึ่งเป็นการแปรรูปแบบ ชาวบ้านแบบไม่ใช่อุตสาหกรรมนะครับ เป็นการทำมือ อันดับแรกนะครับ หลังจากที่เราเก็บ ผลที่เป็นติดเปลือกเขียวมาเราก็จะมาแยกเปลือกเขียวออกนะครับแล้วก็ จะได้เป็นเนื้อกะลาแบบนี้นะ หลังจากนั้นเราก็นำมาคั่ว ซึ่งวิธีการหรือเทคนิคการคั่วก็จะเน้นเรื่องการกระจายความร้อนครับให้ทั่วถึง โดยการ ใช้มือปาดๆให้เขาเรียงเม็ดนะฮะเพื่อให้ความร้อนทั่วถึง แล้วก็ จะไม่มีส่วนที่ไหม้หรือว่าส่วนที่ไม่สุกนะฮะอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่เรียนรู้ด้วยตัวเองนะเราต้องคอย คนหรือว่า เปลี่ยนตำแหน่งเขาไว้ตลอดเวลาในช่วงที่มีความร้อนนะครับ ส่วนการสังเกตว่าเขาสุก หรือไม่หรือเขาได้ที่หรือยังอะไรให้เราดูตรงนี้นะฮะดูที่เปลือกกะลา รอยแยกนี้ก็จะชัดเจนหรือว่าจะมีพวก น้ำมันนะครับที่โดนความร้อนแล้วเขาก็จะ ละลายออกมา หรือไม่ก็ดูที่ผิวนะว่าคือกะลาจะมีรอย ไหม้นะนิดๆหน่อยๆ แต่อันนี้ต้องระวังเวลาคั่วเราจะเผลอไม่ได้ไฟแรงก็ไม่ได้เดี๋ยวเนื้อข้างในจะไหม้เพราะเป็นพืชน้ำมัน พอไหม้ก็จะเสียหายนะ รับประทานก็ไม่อร่อยมันก็จะมีรสขมนะครับ หลังจากที่สุกแล้วนะครับเราก็จะนำ มาเทนะครับผึ่งไว้ผึ่งให้เย็นนะผึ่งให้เย็นแล้วก็ บรรจุในถุงซิปนะครับ ถุงซิปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปิดให้สนิทเราสามารถเก็บได้เป็นปีๆนะถ้าถุงไม่รั่วหรือถุงไม่มีอากาศเข้า และเมื่อเราพร้อมที่จะ กินหรือว่ามีออเดอร์จากลูกค้าเราก็สามารถที่จะมากระเทาะให้เขาได้ จะได้เนื้อประมาณนี้ ส่วนข้อมูลทางโภชนาการเนื่องจากแมคคาเดเมีย เป็น ของฝรั่งนะครับมันต้องมีผลวิจัย เป็น สิ่งยืนยันธรรมดาก็ตามนี้นะครับในรายละเอียด ก็ถือว่าเป็น ผลไม้หรือว่าเป็นผลิตผลที่อร่อยดีมีประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับขอให้ท่านทำงานอย่างมีความสุขครับ ที่หนึ่งนะครับถ้าเนื้อเราถูกแกะมาแล้ว ถ้าเราไม่ทำให้เป็นสุญญากาศหรือไม่ใส่ถุงซิปที่ไม่ให้อากาศเข้าเขาก็จะเหม็นหืนนะครับ ส่วน ท่านที่อยากจะให้อร่อยก็สามารถที่จะไปเข้าไมโครเวฟได้ มันก็จะกรอบขึ้นหอมขึ้นนะอร่อยขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะว่าที่ ผมทำที่ผมแปรรูปก็คือทำให้เขาสุกไว้ อาจจะสุกสัก 60-70% หรือ 80% คือ ไม่ให้เขาเสียไม่ให้ผลผลิตเขาเสียนะครับอันนี้เป็นการก็เป็นการเขาเรียกว่า แปรรูปแล้วก็ ยืดระยะเวลาในการเก็บนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาชมครับผม